พร้อมแล้วค่ะ
ขั้นตอนต่อไปนะคะเราจะเริ่มต้นขั้นตอนของการนวดเท้านะคะขั้นตอนการกระตุ้นเท้านะคะปั่นข้อเท้า ปั่นข้อเท้า ใช้อุ้งมือของเรานะคะล็อกไปที่ตาตุ่ม ต่อไป ทำมือเหมือนรูปดอกบัวตูมปั่นปลายเท้า Apply ครีมนะคะ apply ครีม แต่สลับ ฝ่าเท้าและหลังเท้าในขณะทำการนวดโยกตัวไปด้วย ต่อไปลูบเอ็นร้อยหวายลูบเอ็นร้อยหวาย คูดจากส้นมาหาเนิน นิ้วหัวแม่มือคูดจากส้นมาหาเนินในขณะทำการนวดโยกตัวไปด้วย เสร็จต่อไปฉีกจากส้นมาหาเนินน้ำหนักลงที่นิ้วหัวแม่มือ กำมะเหยกคูดกลางฝ่าเท้า คูดจากส้น คูดจากเนินเท้ามาหาส้นเท้า ต่อไป ใช้นิ้วหัวแม่มือล็อกเป็นจุดศูนย์กลางกำมะเหยกคาดจากปลายนิ้วก้อยมาหานิ้วหัวแม่มือนิ้วโทษค่ะนิ้วหัวแม่เท้า คาดเดินเท้า ต่อไปเลื่อนขึ้นมาคาดคอนิ้วเท้า จบขั้นตอนการนวดกระตุ้นเท้าลูบเอาใจ เดี๋ยวคุณขาตัดก่อน